ดีค่ะ วันนี้ชุมนุมนาซาขอนำเสนอ เครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กค่ะ โดยตัวแทนของเรานะคะก็มี หนึ่ง. นางสาวกัญญาดาแซ่ฟ้า สอง. นายศิลพัฒน์เป่งผิว สาม. ดิฉันนางสาวยานินภพทรัพย์ค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันของเราเนี่ยได้มีการนำเหล็กไปใช้เป็นอย่างมาก เช่น ในโรงงานอุตสาหกรรม บ้านเรือน หรือแม้กระทั่งในโรงเรียนของเราค่ะ ที่เวลาจัดงานกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการนำเหล็กไปใช้ เช่น ตะปูลวดเข็มหมุดหรือว่าลูกแม็กค่ะ แต่หลังจากการใช้งานแล้วเนี่ยปัญหาที่มักจะตามมาบ่อยที่สุดเลยก็คือ การมีเศษเหล็กหลงเหลืออยู่ในบริเวณที่ใช้งานค่ะ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย จากที่เรามาสำรวจกันแล้วเนี่ย เศษเหล็กมีขนาดค่อนข้างเล็กแถมยังเก็บกวาดได้ยาก และยังก่อให้เกิดอุบัติเหตุ เรานะคะจึงมีเครื่องดูดเศษเหล็ก เพื่อมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ เครื่องดูดเศษเหล็กนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะ เช่น แบบรถเข็น แบบแผ่น แบบจักรยาน หรือว่าแบบไม้ม็อบค่ะ แต่สิ่งที่ล้วนมีเหมือนกันเลยก็คือ แม่เหล็กค่ะ แม่เหล็กนะคะจะดูดเศษเหล็กขึ้นมาแต่จะแกะได้ยาก แม่เหล็กนะคะก็มีราคาค่อนข้างแพงแถมยังมีขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะ ด้วยวิวัฒนาการทางด้านวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ เราสามารถสร้างแม่เหล็กไฟฟ้าได้โดยง่าย ๆ ค่ะ เพียงนำขดลวดทองแดงนะคะ พันเข้ากับตะปูให้เป็นรูปร่างคล้ายสปริง จากนั้นนะคะนำเชื่อมเข้ากับแบตเตอรี่ค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเกิดการเหนี่ยวนำและเกิดเป็นสนามแม่เหล็กแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จากตะปูธรรมดานะคะ ก็กลายเป็นแม่เหล็ก แถมยังดูดเหล็ก ตะปูตัวเล็กๆได้อีกด้วยนะคะ จากที่กล่าวมานี้นะคะ คณะผู้จัดทำได้มีความสนใจที่จะออกแบบและพัฒนาเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็ก เพื่อลดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาในการใช้งาน และยังลดอุบัติเหตุได้อีกด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง. เพื่อออกแบบและพัฒนาเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็ก สอง. เพื่อทดสอบค่าสนามแม่เหล็กของขดลวดแต่ละเบอร์ สาม. เพื่อเปรียบเทียบเวลาในการใช้งานของเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็ก และเครื่องดูดเศษเหล็กทั่วไปค่ะ สมมติฐาน เครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กสามารถดูดเศษเหล็กได้โดยที่ไม่ต้องแกะเศษเหล็กออก ตัวแปรต้นเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็ก ตัวแปรตาม มวลของเศษเหล็กและเวลาในการใช้งาน ตัวแปรควบคุมกระแสไฟฟ้า และจำนวนรอบของขดลวดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทดลอง ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทำเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กค่ะ
ขั้นแรกนะครับ ก็นำลวดทองแดงนะครับ พันเข้ากับแผ่นฟอร์มพลาสติกนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบพอดีนะครับ จากนั้นนะครับนำกระดาษแข็งนะครับ ปิดลวดทองแดงไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เศษเหล็กเข้าไปได้นะครับ นำแผ่นเหล็กรูปตัว E นะครับ ใส่เข้ากับฟอร์มพลาสติกใส่ให้เต็มเลยนะครับ จะได้ เก้าสิบ แผ่นพอดีนะครับ อาจนำค้อนมาตีให้จัดเรียงจัดเรียงตัวรูปได้สวยงามนะครับ แล้วนำไปประกอบกับไม้ถูพื้นนะครับ ที่เราได้มีการเจาะรูร้อยสายไฟติดแบตเตอรี่ติดสวิตช์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำไปตกแต่งได้ตามใจชอบนะครับ ก็จะได้เครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กออกมานะครับ จากที่เราได้ไปดูตามท้องตลาดนะครับ เครื่องดูดเศษเหล็กนั้นจะมีราคาสูงนะครับ อยู่ที่ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ แต่ที่เราประดิษฐ์ออกมานะครับ มีราคาอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาทนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ เพราะว่าบางวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราหามาได้ง่าย ๆนะครับนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ เช่นไม้ถูพื้นนะครับ ที่มีที่แม่บ้านไม่ได้ใช้แล้วนะครับนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ สายไฟนะครับ แบตเตอรี่นะครับ สวิตช์นะครับ ที่ห้องฟิสิกส์ครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ จากที่เราสำรวจมาได้มีโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับทำเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ของเขาราคาก็ยังสูงกว่าเราถึง สามสี่ เท่าเลยนะครับ โดยที่ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ของเราประดิษฐ์ออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาทนะครับ ต่อไปจะเป็นประสิทธิภาพของเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กครับ
ค่ะเรามาดูทางด้านประสิทธิภาพของเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กของเรากันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะเป็นการทดสอบค่าสนามแม่เหล็กค่ะ ซึ่งเราได้ทดสอบกับลวด ห้า เบอร์ด้วยกันค่ะ ไล่ไปเลยค่ะ ตั้งแต่เบอร์ หก เบอร์ แปด เบอร์ สิบ เบอร์ สิบสอง แล้วก็เบอร์ สิบห้า ค่ะ ซึ่งสังเกตดูเนี่ย ถ้ามันมีเบอร์มากขึ้นนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเล็กลง ทำให้ขนาดมันเล็กลงนะคะ เราก็จะพันจำนวนรอบได้มากขึ้นค่ะ เมื่อพันจำนวนรอบได้มากขึ้นนะคะ ค่าสนามแม่เหล็กของเราก็จะมากขึ้นไปด้วยค่ะ ก็จากการที่เราทดลองมาแล้วนะคะ เบอร์ สิบห้า นี่มันโอเคที่สุดเลยค่ะ ที่จะนำมาพัฒนาเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กของเรา เราจึงนำเบอร์ สิบห้า มานะคะ ซึ่งมีจำนวนรอบที่เราพันได้เนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส่งผลให้ค่าสนามแม่เหล็กเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า ไมโครเทสลาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพทางด้านเวลาในการใช้เก็บตะปูเข็มนะคะ ซึ่งเราได้ทดสอบกับตะปูเข็มที่มีน้ำหนักตั้งแต่ ห้าสิบถึงสองร้อย กรัมเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบกับเครื่องดูดเศษเหล็กทั่วไปนะคะ เราจะประหยัดเวลากว่า สอง นาทีเลยทีเดียว ซึ่งของเรานะคะมีการใช้เวลาที่น้อยมากๆ ใช้สะดวกสบายมากๆนะคะ เพราะว่าเราแค่เปิดสวิตช์เพื่อดูดแล้วก็ปล่อยสวิตช์เพื่อให้มันหล่นกลับนะคะ ไม่ต้องมานั่งแกะให้เสียเวลาเหมือนกับเครื่องดูดเศษเหล็กทั่วไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการทดลองทางด้านน้ำหนักที่เครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กสามารถดูดได้นะคะ ซึ่งเราจะทดลองตั้งแต่ตะปูชิ้นเล็กๆ ไปจนถึงเก้าอี้เหล็กชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ซึ่งเราทดลองเก้าอี้เหล็กถึง สอง ตัวเลยนะคะ มีน้ำหนักถึง สี่พัน กรัม หรือ สี่ กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กของเราก็สามารถดูดได้ด้วยค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทดลอง การใช้งานของเครื่องดูดเศษเหล็กค่ะ ซึ่ง เครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กของเราเนี่ยใช้เวลาในการชาร์จ สาม ชั่วโมงค่ะ แต่ทางด้านการใช้งานนะคะ ถ้าเราใช้งานทั้งวันเลยเนี่ย แบบเปิดปิดบ้างใช้บ้างไม่ใช้บ้างเราก็จะใช้ได้ทั้งวันนะคะ แต่ในกรณีที่เราใช้ต่อเนื่องกันเลยเนี่ย เราก็จะใช้งานได้สูงสุด สาม ชั่วโมงค่ะ เช่นเดียวกับโทรศัพท์ของเราเลยนะคะ ถ้าเราใช้งานบ้างไม่ใช้งานบ้างเราก็จะใช้ได้ทั้งวันเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราเล่นตลอดเลยเนี่ย เราก็จะใช้งานได้สูงสุด สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ จากที่เราได้ทดลองประสิทธิภาพทางด้านต่างๆ มาแล้วเนี่ย เราก็ได้ทดลองประสิทธิภาพทางด้านความพึงพอใจของผู้ใช้นะคะ ซึ่งเราไม่ทดลองแค่ในชมรมนาซาของเรานะคะ เราจะไปทดลองทางด้านคนในชุมชนหรือว่าผู้ประกอบการทางร้านเก็บเศษเหล็กต่างๆค่ะ ซึ่งเราประเมินกันที่การใช้ได้จริง ใช้ได้ง่าย ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าเครื่องดูดเศษเหล็กทั่วไปค่ะ ซึ่งเราได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่ ค่ะ ซึ่ง เป็นความพึงพอใจที่มากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูวิธีการใช้เครื่องดูดเศษเหล็กกันค่ะ
เครื่องดูดเศษเหล็กที่เราจะมานำเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเป็นเครื่องดูดเศษเหล็กทั่วไปนะครับ แต่นี้เป็นแค่แบบจำลองนะครับ ของเครื่องดูดเศษเหล็กนะครับ เพราะเรา เครื่องดูดเศษเหล็กเนี่ยมันจะมีราคาที่สูงมากนะครับ ดังนั้นเราไม่มีงบประมาณที่ซื้อนะครับ นี่นะครับ มันก็ดูดได้เหมือนกันนะครับ แต่นะครับมันจะอันตรายตรงที่เราต้องมาเสียเวลาแกะเศษเหล็กออกเอาเองนะครับ แต่ถ้าชิ้นไหนมี แต่ถ้าเศษเหล็กชิ้นไหนใหญ่เนี่ยเราก็อาจจะ ใช้มือแกะได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเศษเหล็กพวกชิ้นเล็กๆนะครับ เราต้องเสียเวลาเอาไม้มาเขี่ยนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดให้อันตรายต่อเราได้นะครับ ถ้าเราเผลอไปใช้มือนะครับ แต่นี่นะครับ เครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กของเราเนี่ย ดีเยี่ยมประเสริฐศรีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ มันยังเป็นเหล็กธรรมดาอยู่นะครับ แต่เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ก็ยังมีกระแสไฟฟ้าวิ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากเหล็กธรรมดานี้ครับ ให้กลายเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ ดูดได้เหมือนกันครับ โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ นี่ครับ เมื่อเราปิดสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะหล่นเองเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาแกะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ดูดเก้าอี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขนาดเก้าอี้ก็ยังยกได้สบายๆนะครับ นี่ คณะกรรมการท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อพวกเราได้ที่ชมรมนาซานะครับ ห้องฟิห้องฟิสิกส์ชั้นสองนะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเครื่องดูดเศษเหล็กไร้แม่เหล็กไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ